วัสดีครับ วันนี้เนี่ยอาจจะมาแนะนำหรือว่ารีวิวเหรียญตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Uniswap นะครับ โดย Uniswap เนี่ยก็จะเป็น platform แลกเหรียญตามมาตรฐาน ERC20 เช่น Ethereum BAT แล้วก็ OMG นะครับ โดย Uniswap เนี่ยจะสร้างขึ้นบนระบบ Automated Market Maker นะครับหรือว่า AMM ซึ่งไอตัว Automated Market Maker เนี่ยหรือ AMM เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ฮิตเนี่ยก็ใช้ใน DeFi ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเขาจะใช้เป็น Smart Contract ในการจับคู่แลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลที่อยู่บน Liquidity Pool นะครับ ไม่มีการใช้มนุษย์เป็นตัวกลางนะครับ แล้วก็พวก blockchain สาย DeFi นิยมใช้กันไม่ว่าจะเป็น Uniswap MakerDAO นะครับ Compound Kyber Network อันนี้ก็ใช้กันทั้งนั้นนะครับ โดยในเหรียญเวอร์ชันแรกของ Uniswap เวอร์ชัน1เนี่ยได้เริ่มใช้งานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2018 นะครับ สร้างโดยคุณ Hayden Adams ครับ โดยก็เปิดตัวที่งาน DevCon 4 นะครับ โดยเวอร์ชันที่2เนี่ย Uniswap เวอร์ชัน2เนี่ยก็เปิดตัวในเดือนพฤษภาคม 2020 นะครับ ซึ่งก็สร้างอยู่บน blockchain Ethereum และก็ใช้ Smart Contract การแลกเปลี่ยนเหรียญโดยไม่มีตัวกลางนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมมันก็จะเป็น Ethereum ประมาณ 0.3%นะครับ โดยหลังจากที่อัพเป็น Ethereum ไม่ใช่ อัปเกรดเป็น Uniswap เวอร์ชัน2นะครับ เราก็สามารถที่จะแลกเหรียญ ERC 20 กับ ERC 20 ได้โดยไม่ต้องใช้ Ethereum เป็นค่าธรรมเนียมในการแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งผู้ใช้สามารถใช้เหรียญ ERC 20 แลกเป็นค่าธรรมเนียมได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Price Oracle เนี่ยก็จะเป็นการเอา Data Oracle นะมาป้อนข้อมูลด้านราคา จะทำให้ข้อมูลที่แสดงอยู่บนเว็บเนี่ยมีความถูกต้องและก็มีความรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมนะครับ 3 ต่อมาคือสามารถที่จะยืมเหรียญที่ต้องการได้ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยต้องจ่ายเหรียญที่ตนเองมีในมูลค่าที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือสามารถแลกเหรียญที่ไม่ใช่ ERC 20 บางตัวได้นะครับ โดยเหรียญ Uniswap เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้โหวตเสียงหรือว่าโหวตข้อเสนอต่างๆใน Uniswap ได้นะครับ ก็มีความเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ government token นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะเล่าสู่กันฟังนะของเหรียญ Uniswap นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม